คอมเมนต์สนั่นหลังหนุ่มศรรามโพสต์คลิปล่าสุดดูชัดๆพัฒนาการน้องวีจิดราม่าระอุข้ามวันข้ามคืนกันเลยทีเดียวสำหรับเรื่องราวระหว่างกุ้งพลอยหรือติ๊กบิ๊กบราเธอร์กับอดีตสามีหนุ่มศรรามหลังติ๊กออกมาโวยวายเรื่องพัฒนาการของน้องวีจิลูกสาวและเรียกร้องให้ฝ่ายสามีคืนลูกมาสู่อ้อมอกของแม่พร้อมทั้งแฉอดีตสามีในเรื่องอื่นๆกระทั่งฝ่ายชายมาตอบโต้ผ่านสื่อดังพร้อมกับเผยว่าติ๊กเคยบอกเองว่าไม่เอาลูกแล้วก่อนที่ในเวลาต่อมาติ๊กจะออกมาชี้แจงกรณีนี้ว่าสาเหตุที่ตนพูดออกไปแบบนั้นเนื่องจากฝ่ายชายให้เธอเจอลูกยากเคยต้องรอหลายชั่วโมงยอมรับว่าพูดไปเพราะน้อยใจ โดยล่าสุดวันที่ 5 พฤษภาคม 64 หนุ่มศรรามได้เคลื่อนไหวอีกครั้งผ่านอินสตาแกรมหลังมีประเด็นข่าวโดยโพสต์คลิปลูกสาวให้เห็นพัฒนาการกันชัดๆพร้อมระบุว่าวีจิขอบพระคุณคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณพี่แฟนๆทุกคนนะคะที่รักและเป็นกำลังใจให้กับหนูกับป๊าป๊านะคะด้านแฟนๆได้แห่คอมเมนต์ให้กำลังใจสองพ่อลูกกันรัวๆและได้คอมเมนต์บอกอีกว่าไม่ต้องกังวลเลยค่ะเรื่องลูกพูดช้าลูกของพี่3 ขวบกว่าๆเกือบ4ยังพูดไม่เป็นคำเลยพอ4เท่านั้นล่ะมาเป็นชุดเลยค่ะสู้ๆค่ะพัฒนาการในเด็กแต่ละคนไม่เหมือนกันเปรียบเทียบกันไม่ได้ทุกอย่างที่ทำดีที่สุดแล้วสำหรับลูกผู้ชายคนหนึ่งเป็นกำลังใจให้กับป้าวีจิสู้ๆ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ